สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับคลิปเกี่ยวกับบ้านอีกแล้ววันนี้เรื่องในอะไรเรื่องในอะไร
เย้
ครบรอบ1 ปีที่อะไรให้จิ๋วไทย
ที่เด็กจิ๋วเกิดมา
ตลกแล้วเธอ1 ขวบแล้วจ๊ะ
ใช่
เชื่อไหมมันเหมือนเวลาผ่านไปเร็วเหมือนเพิ่งย้ายมา
อ่ะ
นั่นสิ
ครบรอบ1 ปีแล้วนะ
แต่ว่าแคมุนอยู่บ้านนี้มีความสุขเวลาผ่านไปเร็ว
แปลว่าอะไรเวลาผ่านไปเร็ว
แต่รู้สึกว่าอยู่มา 3 ปีแล้ว
จริงๆหนึ่งปี มันเร็วเหรอมันเร็วมากมันเร็วมาก
คือ1 ปีผ่านไปที่เราย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
เร็วจริง
คือเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูว่าส่วนที่มันเสร็จแล้วแล้วเราก็ย้ายมาอยู่มาใช้งานแล้ว1 ปีเนี่ย ตอนนี้1 ปีผ่านไปสภาพเป็นยังไง ยังอยู่ดีไหมมีอะไรทรุดโทรมแตกหักเสียหายหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ในห้องที่
ที่ไม่ค่อยโหด
ไม่มีคนใช้
ไม่เคยใช้เลยอ่ะ
มันมีเข้ามาใช้บ้างอย่างมาถ่ายคลิปเนี่ยอะไร
ปีหนึ่งใช้ห้องนี้ไม่เกิน10
น้อยมาก
ครั้งเอางี้กัน
อ๋อน้อยมากใช้น้อยมาก
ใช่ใช่ไม่เกินไม่เกิน
ขนาดน้อยปุ๊บยังมีปัญหาอีกคืออะไรไหม
น้ำ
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 รั่ว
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 ห้องเนี้ยจริงๆอ่ะเมื่อปีที่แล้วน้ำรั่วยังคงสภาพเดิมคือรั่วไม่หายซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจะเห็นว่าที่พื้นนะคะมันมีผ้าขนหนูปูอยู่เพราะว่าพอมันรั่วปุ๊บมันก็ซับน้ำแล้วเดี๋ยวพี่สาก็เอาไปตาก
มันจะได้ซับ
โซนถัดไปก็จะเป็นดาดฟ้า
ดาดฟ้าเนี่ยสวนดาดฟ้า
ดาดฟ้าเป็นอะไรที่ คิดว่าดีมากที่ทำเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะ
ใช่ค่ะใช่
บ้านเราอย่างที่เห็นว่าเป็นปูนเป็นตึกทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีส่วนเพื่อมา
เขียวเขียวดอกไม้อะไรอย่างนี้
เยียวยาจิตใจหน่อยเนาะ
นอกจากแบบว่าไว้ดูสวยงามมันเราก็จะมีแบบที่ผ่านมาช่วงหน้าหนาวก็ออกไปปาร์ตี้
ใช
rooftop กันได้แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยเราออกไปถ่าย
่ ใช่
ถ่ายคลิปเยอะคุ้มก็1
คลิป
ปีที่ผ่านมาเรียกว่าสภาพโดยรวมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
ไม่ได้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่แต่ว่าต้นไม้สูงขึ้นเยอะมาก
แต่ว่าใช่ต้นไม้
แล้วก็ต้นไม้พันบันไดขึ้นไปสูงเลย
ปัญหาใหญ่สุดของดาดฟ้าคือเรื่องไหม
คืออะไรคะ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำบ่อน้ำ
เริ่มต้นเนี่ยป้าเห็น reference อย่างที่เราเคยบอก reference มาจากโรงแรมใช่ไหมโรงแรมมันชอบมีบ่อน้ำประดับนึกออกไหมบ่อน้ำประดับ
อ่า
เป็นน้ำแบบว่าใสๆกิ๊ก
ใส่กิ๊ก
ใช่กิ๊ก
แล้ว
ๆตาก
เลย
ของเรานะ
แดดตากฝนยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบ้านเราเนี่ย ม
ตะไคร่มา
ันยากในการ maintenance เพราะว่าหนึ่งคือมันอยู่ดาดฟ้าแดดส่องทั้งวันเลยสองก็คือแต่คือปริมาณน้ำมันน้อย
ทั้งวัน
สามถึงแม้จะมีระบบกรองมีอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเพราะว่ายังไงก็เอาไม่อยู่สี่เราเลยต้องแก้ไขในการเติมคลอรีนเติมทุกอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์เติมคลอรีนแล้วก็ยังก็เอาไม่อยู่มันดูแลยากก็คือว่าถ้าแบบว่า
ก็
มีก็ดีแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความยากในการ
ยาก
มัน
maintenance
แล้วก็
ก็เหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยในการเราไปดูส่วนอื่นกันบ้าง
เสียตังค์
ได้ปะ
ดาดฟ้าเสร็จไปดูห้องนอนแม่ดีกว่า
เอาไม่ห้องจิ๋วก่อนเนาะ
เอาอยู่ใกล้กว่า
เดี๋ยวช็อกเอาไปห้องแม่ก่อน
ไปห้องแม่ก่อนไปห้องแม่ก่อน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องนอนปาแม่แล้ว อันนี้เป็นสภาพเรียกว่าสภาพเดิมๆที่เราไม่ได้แบบว่า
อืม ใช
ไม่ใช่ผัก่ชีโรยหน้ามาเก็บเกือบนี่อยู่อย่างนี้เลย
จริงๆจริง
เฟิ หรือว่าของประดับตกแต่งอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆอ่ะ
ค่ะเฟอร์นิเจอร์
อยู่เหมือนเดิมหมด
มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงนี่น้ำหอมค่ะน้ำหอมอ่ะเล่าเรื่องน้ำหอมก่อนดีกว่าทำไมแบบเรา concern เรื่องไอ้กลิ่นหอมนี่มากเลย
อืมอืมอืม
คือเหมือนที่ป้าเคยบอกไปไงว่าห้องเนี่ยมันจะดูสวยแล้ว feeling มันเหมือนโรง่แรมเนี่ยหนึ่งคือมันต้องมีความสวยงามถูกไหม
ใช อืม
สองความสะอาดเรียบร้อย
ใช
ใช
ถ้ามันจะมา
่
่
โลกๆอะไรก็ไม่ใช่แล้วสามสิ่งสำคัญคือกลิ่นเข้ามาในโรงแรมทุกคนเข้ามาในโรงแรมคงไม่ได้แบบได้กลิ่นขยะกลิ่นเหม็นกลิ่น
ไม่ได้ ต้องได้กลิ่นหอม
หรือไม่ได้กลิ่นเขา
อาหารกลิ่นอะไร ไม่มี
จะมีกลิ่น
มันต้องมีกลิ่นหอม
ต้องกลิ่นหอม
หอม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยยิ้มเลยรู้สึกดีสดชื่น
เป็นโรงแรมหอมอืมใช
คือกลิ่นอ่ะมันจะสร้างบรรยากาศ
่ค่ะ
อืม
ในช่วงแรกๆอ่ะคือที่แม่รีวิวไปแล้วว่าแม่จะวางน้ำหอมไว้ทั่วบ้านไปหมด
ต้น อ่ะที่เป็นแบบก้านๆไม
ใช่ก้านๆแล้วเทเทเติมเติมที่เนี้ยแรกๆอ่ะมันก็เห่อะนะแม่ก็จะทำการ
้ๆใช
maintenance มันเรื่อยๆ
เปลี่ยนบ่อยๆ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลิ่นอ่ะมันจะหมดค่อนข้างเร็วแล้วแม่ก็ต้องคอยมากลับก้านกลับด้านอย่างนี้
ก้าน อืม คอยเติมอีก
แล้วแป๊บหนึ่งก็หมดอ่ะเติมแล้วมันก็ต้องทำทั่วบ้านเลยใช่ไหมแล้วแม่ก็แบบว่ามันมีเยอะอ่ะ
อืม มีความลำบาก
พออยู่ไปนานๆเข้า
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำ
กลิ่นหายไป <laughs> เพราะว่าไม่ได้ทำแล้วมันก็เลยแบบโอ้มันก็ยุ่งยากเป็นภาระเหมือนกันแต่ตอนนี้กลิ่นกลับมาแล้วแล้วเพราะว่าเราได้เปลี่ยนแล้วเราใช้นี่เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
Glade Essence Elite ง่ายดายมากเราก็แค่เอาเขามาวางตรึกรูปร่างก็คือสวยงามดึงดูดก็คือมันมีลายของมันเรียบร้อยเราก็มาวางก็เป็นของประดับตกแต่งบ้านได้สวยงาม
ใช่
เป็น prop ใช่ไหมอืม
ใช่ไหมเป็น prop ได้เลยแล้วก็แบบว่ามีกลิ่นเนี่ยหอมปุ๊บวางปุ๊บหอมปั๊บทันที
ใช่
Glade Essence Elite ที่เราเลือกมานะมันเป็นแบบว่า3กลิ่นพิเศษด้วยคอลเลกชันใหม่พิเศษ
อ่า Glade Essence Elite มี 3 กลิ่นพิเศษได้แก่ Phuket Sunshine Breeze Refreshing เขาใหญ่ Breeze แล้วก็แม่ริม Roses and Peony
มันมี3กลิ่นแต่ละกลิ่นก็คือบรรยากาศแตกต่างกัน
ใช
วางปุ๊บบรรยากาศห้องก็จะเปลี่ยนตามกลิ่น
่
คือมันเป็นกิมมิกอย่างหนึ่งนะว่าแต่ละห้องอ่ะมันควรจะมีแบบ
เลย
signature ของมีกลิ่นเฉพาะตัวไง
ใช่อย่างห้องนอนใช่ไหมอันเมื่อกี้ก็คือนี่ Glade Essence Elite อันนี้กลิ่นชื่อว่าแม่ริม Roses and Peony ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Roses and Peony ก็คือเป็นอะไรคะ
เป็นดอกไม้
ดอกไม้ก็จะเป็นกลิ่นแบบ
หอม
หอมหอมหวานหวาน
ใช่วางปุ๊บก็คือมีความสุขปั๊บ
ใช่นอนหลับสบายเป็นแบบเหมือนดอก่ไม้แห่งเมืองเหนือเชียงใหม่แม่ริมอะไรอย่างงี้อย่างอันเนี้ยแม่เลือกแต่ว่าห้องน้ำป๋าเลือกคือแบบป๋าเลือกกลิ่นที่วางในห้องน้ำก็คือภูเก็ต
ใช
Sunshine Breeze เขาจะไปกลิ่นแบบว่า ผลไม้ tropical แบบ
ใช่แบบธรรมชาติธรรมชาติ
มะม่วงสับปะรดอะไรเงี้ยพวกกลิ่นผลไม้พวกนี้มันจะทำให้เราแบบ
อืม
สดชื่น
สดชื่นอะอะไรเงี้ยหอมหวานสดชื่น
คือวางปุ๊บเหมือนเออแบบว่าย้ายที่ไปภูเก็ตทันทีเลยเออ
ตอนนี้เราอาบน้ำอยู่โรงแรมที่ภูเก็ตอะไรอย่างงี้
ใช่
ต่อไปพาดูห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็เหมือนเดิมหมดเพราะว่า
เหมือนเดิมสุดๆ
ถ้าอ่างอาบน้ำนี่1 ปีผ่านไปยังไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลย หนูก็ถามป๊ากับแม่ว่าจะสร้างทำไมถ้าไม่ใช้ป๊าบอกว่าเป็นประดับตกแต่ง
ยังไม่เคยใช้ ไอ้ก๊อกนี่ก็ไม่ได้เปิด
ไม่สร้างให้หนูถามนี่แหละ
เฉย
สร้างให้คนถามอ่ะห้องน้ำ
มาดูห้องน้ำชั้นในนี่ก็เหมือนเดิมหมด
เหมือนเดิม
คือแม้แต่ความสะอาดสังเกตพวกกระจกประตูต่างๆนะไม่มีคราบเลยนะ
ๆเออไม่มีทำไมอะคะ
เพราะว่าแม่จะมีน้ำยาแบบที่ขจัดคราบแล้วพี่สาวก็คอยเช็ดไง
ยังหอมเหมือนใหม่
หอม
จริงหอมสดชื่น
ผ้าก็คือใช้เซ็ตเดิมเลยเห็นไหมโรงแรม
อืม
เข้ามาดูในส่วนของห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวนี่ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไร
อันนี้ มี
ไม่มี
เปลี่ยนแปลง
แค่เสื้อผ้าอาจจะมีแบบเสื้อผ้าเพิ่มเติมมานิดหน่อยอะไรเงี้ย
อะไร อ่ะ
แล้วก็นี่มีความลับจะบอกตู้นี้มันจะเป็นตู้เสื้อผ้าเก็บของใช่ไหม
น่าจะวางอะไร ใช่
1 ปีผ่านไปยังไม่ได้รับการจัดเหมือนเดิมแล้วก็อย่างนึงคือไอเดียก็คือว่าเราจะเอากล่องแบบเนี้ยเหมือนกันมาใส่ของปรากฏ
อ่ะ
ก็วางเรียงราย
ว่ากล่อง ก็ยังไม่ใส่ของ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้วเอ๊ะใส่ยังไง
ยังไม่ใส่
ใส่เป็นบางกล่องที่อยู่ซุกอยู่ในนั้น ตอนนี้ก็คือย้ายมาโซนห้องทำงานห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นที่เป็นโซนทำงาน
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยที่
ใช้งานหนักสุดแล้ว
เปลี่ยนไปอ่ะจะเห็นว่าเปลี่ยนไปมากเพราะว่ามันรกขึ้น
ใช้จริงจัง รกสดสด
เพราะตรงเนี้ยจริงๆมันต้องเป็นโต๊ะประชุมใช่ไหมแต่ว่าเรามาทำโต๊ะกินข้าวก่อนมาห้องกินข้าวเราอ่ะยังไม่เสร็จใช้ทุกวี่ทุกวันวันละกี่มื้อ
ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวัน สามมื้อ
3 มื้อ
มากกว่า3
มากกว่า3
แล้วก็โต๊ะเนี่ยที่เคยบอกว่ามันเป็นไม้แบบนี้มีร่องแล้วรอยเขาปูมาปู
นี่เหมือนเดิมไงของประดับตกแต่งแต่ว่ามันจะมีแบบว่าของกินผลไม้อะไรไม่รู้อ่ะมันเยอะมาก
เออยังเหมือนเดิม เต็มไปหมด
เราก็กลัวมันรกไงเราก็เลยเอาตะกร้ามา
เอาตะกร้ามาใส่
แล้วก็ไปสุมใส่ตะกร้า
อันนี้เป็นไอเดียนะก็คือให้มันรกอยู่ในตะกร้าเป็นของกินทั้งหมดข้อดีคือมันก็เป็นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งหมดอยู่ในตะกร้าแต่ว่าข้อเสียคือ
เป็นระเบียบเนาะ มันจะไม่ได้รับการกิน
ไอ้ของที่อยู่ก้นตะกร้า
ใช่ไม่มีคนเห็นบางทีเปิดมาอ้าวยังมีอันนี้อยู่อีกเหรอ
ถัดจากโต๊ะกินข้าวมาก็จะเป็นโซน living โซนนั่งเล่น
โซนนั่งเล่นของโซนทำงาน
อันนี้ใช้งานเยอะสุดคือใครไหมนัชช
นัชชา
เดินชามาอยู่บ่อย
าทุกวันจะมา
มันนั่งตรงนี้
มาก
นอนตรงนี้
ตลอด
โดยเฉพาะตอนปิดเทอม ทีนี้ห้องนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดๆเลยก็คือว่าเราเลี้ยงสัตว์เพราะว่าเราเอาน้องหมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่แบบปล่อยอิสระตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนวิ่งเล่นตรงนี้ทีนี้ชอบมีน้องๆถามมาว่าบ้านเราอ่ะเหม็นไหมเพราะเลี้ยงสัตว์แบบนี้
เขาก็อยู่อิสระตรงนี้ โมฮยองอะโมฮยอง ไม่เหม็น
เหม็นไหม
นะ
นะ
ไม่มีกลิ่นเลยขอบอก
ไม่เหม็นไม่เหม็นเพราะว่าพอเขาอื้อหรือฉี่อ่ะคือปกติอะอย่างโม่เป็นระเบียบก็จะไปตรงถาดก็ไม่มีปัญหาแต่ว่ายองเนี่ย
ยองก็จะทั่ว
จะทั่วไปแต่ว่าก็พอเขาฉี่เขาอื้อเราก็จะเก็บทันทีใช่แล้วก็เราก็จะมีการวางกลิ่นหอมในห้องอย่างห้องนี้ใช่ไหมอันนี้ห้องนี้เราก็วางอันนี้เหมือนกันเกรด
ไม่เป็นไรให้อภัย อืม
Essence Elite แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเลือกเป็นกลิ่นชื่อว่าอะไรคะ Refreshing เขาใหญ่ Breeze ไง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบหอมสดชื่นแบบธรรมชาติ ห้องนี้คือธีมเป็นยังไงธีมธรรมช
เนี่ยมันจะมีต้นไม
มีต้น้ไม้
าติ
ต้นไม้ต้นไม้
มีแบบเหมือนรังนก อย่างนี้
ทีนี้1ปีผ่านไปห้องนี้ก็ยังโอเคเรียบร้อยหมดนะยกเว้นอย่างเดียวคือปลั๊กไฟมันช็อตเราแก้ไม่หาย
ห้องเนี้ยไฟช็อตอะ
ก็ สำหรับห้องทำงานเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้เยอะสุดแล้วจิ๋วรู้ไหมป๊านั่ง
อยู่
ใช
ห้องเนี้ย่วันละกี่ชั่วโมง
แทบจะ24 ชั่วโมง
ผมไม่ถึงนะ 15ชั่วโมงเฉลี่ยนะวันละ15ชั่วโมงนั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยไม่ตั้งแต่
ก็
นั่ง
เวลา
คือทั้งวันอ่ะเวลาหนูไปโรงเรียนก็คือป๊าจะอยู่ตรงนี้ตลอดยกเว้นเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้
ทั้งวันทั้งคืน 1ปีที่ผ่านมาก็คือหลักๆก็คืออะไรจิ๋วเห็นรกขึ้น
รกขึ้น
ก็คือเป็นของ
ก็มีแฟ้มเอกสารมีนู่นมีนี่มีของมีพัสดุมีเลโก้อะไรของแม่
คือจริงๆแล้วมันไปหนักข้างโน้นเห็นไหมข้างเนี้ยมันเบาแบบว่าโล่งมากโต๊ะฟ้าเหมือนเดิม
ข้างนี้ค่อยมีอะไรเลย พอเป็นของป๊านั่นเอง
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะแม่ทำงานก็เลยมีเอกสาร
ป่าพอมีของอะไรป้าก็โยนฝั่งนู้น โยนฝั่งนู้นแล้วจะมีตู้เก็บของข้างหลังเราใช่ไหมรู้ไหมว่าตู้ข้างหลังเนี่ย1ปีผ่านไปอยู่เหมือนเดิม
เป๊ะ
เก็บของเล่นก็เก็บเหมือนเดิม
ไม่ได้ขยับอะไรเลย
บางตู้เปล่าก็ยังเปล่าเหมือนเดิม1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับมันถูกฟรีซมาเลยเพราะว่าเราก็ไปยุ่งกับอย่างอื่นนะทำคลิปทำนู่นทำนี่ยุ่งกับชีวิตเพราะฉะนั้นการจัดบ้านการอะไรมันเหมือนถูกฟรีซไปแล้วแล้วมันก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก็แค่ maintenance ให้มันคงสภาพเหมือนเดิมเนี่ยจัดเช็ดถูพิสาหลักๆเลยทำความสะอาด
ใช
จัดเก็บเช็ดถูมันสะอาดหอมตลอดห้องนี้เป็นกลิ่นอะไรฮะ
่
กลิ่น refreshing เขาใหญ่บรีซก็คือต่อเนื่องกันมาเพราะห้องนี้กับห้องนู้นเนี่ยคือบางทีเราจะเปิดประตูให้มันต่อเนื่อง
ธีมเดียวกัน
นี่ไง
มาใช่ไหม
วางตรงนี้
นี่เขาวางไว้ข้างๆเขาก็คือว่ามันก็คือห้องเนี่ยมันก็คือเป็นยังเป็นธีมไม้ธรรมชาติเหมือนกันเนี่ย
นี่มีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้
เห็นไหมหินไม้อะไรต่างๆ
ตอนนี้
คือป๊าไม่มีที่นั่ง
<laughs> โดนไดโนเสาร์กินที่
คือตอนเนี้ยมาอยู่ที่ห้องพริม ห้องน้องพริมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วเพราะอะไรล่ะคะเปลี่ยนแปลงไปด้วยอะไรบ้างป๊าป๊า
ด้วยความสุข
ด้วยความสุขของหนู
ด้วยความสุข ใช่ความสุขคือเราก็ให้อิสระน้องพิมพ์น้องพิมอยากจะแต่งห้องยังไงอยากจะวางอะไรอยากจะมีอะไรตกแต่งก็คือตามสบายอย่างแรกที่ตอนนี้มันทับแม่อยู่ก็คือ
ค่ะ ได้หมดเลย ตุ๊กตาค่ะ
พวกเนี้ยคือน้องพิมออเดอร์มาเองของประดับของเขาคืออะไรของติ่ง
คิดเองแหละ
ของติ่งทั้งหลาย
หัวเตียงโต๊ะหนังสือแต่ว่าเขาใช้ชีวิตในห้องนอนเยอะมากนะ
เนี่ยหัวเตียง ใช
ใช่เพราะว่าบางทีกลับมาโรงเรียนนั่งข้างล่างแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำการบ้านข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนข้างบน
่
สภาพก็คือรกนั่นแหละส่วน
สภาพรก
อย่างอื่นก็ยังอยู่ดีหมดก็มีจะมีแบบไฟเสียบ้างนิดหน่อยตามภาษาปกติ
แล้วห้องน้ำเป็นยังไงห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไร
เหมือนเดิมมากก็คือเหมือนเดิมเลย
มีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเสียดายไม่น่าทำเลยคือจากุซี่
อ่างกูซี่เอาจริงมันไม่ได้ใช้เลยถ้าเกิดเราไม่ได้สร้างอ่างเนี่ยเอาพื้นที่ไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลย
ไม่ได้แช่เลย
เอาทำอะไรดีอ่ะ
แบบ
เตะฟุตบอลก็ได้
ด้วย <laughs> เวอร์เกิน
คือบ้านนี้มีอ่างอาบน้ำ3อ่าง
ไม่ได้ใช้
ไม่เคยแช่เลย
เลย
ไม่เคยแช่เลย
อ่ะ สำหรับห้องเด็กจิ๋วเนี่ยก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันเพราะว่าก็ใช้ Great Essence Elite เหมือนกันค่ะ
ใช่น้องพิมพ์เลือกกลิ่นอะไรคะ
แม่ริม Roses and Peony
ใช่มันก็จะแบบหอมหอมหวานหวานใช่
หนูชอบกลิ่นนี้ดูแบบดอกไม้ดอกไม้ชอบ
ทั้งในห้องนอนและห้องน้ำก็เป็นกลิ่นเดียวกัน
กลิ่นเดียวกันชอบ
หอมหอม เราก็มาอยู่ที่ชั้นสระว่ายน้ำนะ
เรียกว่าโซน
โซนลืมไปแล้วตอนนั้นเราตั้งชื่อโซนนี้ว่าโซนอะไรอ่ะ
โซน Beach Club and Spa
ใช่เหรอไม่ใช่
ถอดยัดถอดยัด
ขอดยัดเลย
Courtyard
ก็คือโซนเนี่ยนะก็คือมีสระว่ายน้ำเป็นหลักซึ่งตอนแรกๆเนี่ยที่มาย้ายมาใหม่ๆก็เล่นกันแบบ
เห่อมาก
โอ้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
เล่นตั้งแต่น้ำยังเติมไม่เสร็จ
น้ำยังไม่เติมเต็มเลยนี่ลงไปทั้งชุดนักเรียนเลยจำ
เออ
ใช่
ได้แล้วเอา
ปาเล่นมาบ่อยมาก
พอหลังๆล่ะ
ไม่เล่นแล้ว
แต่จริงๆป้าก็รู้แล้วนะมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าบ้านคนส่วนใหญ่พอมีสระว่ายน้ำปุ๊บมันจะไม่เล่น
ทั้งสองครั้ง ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
มันเป็นธรรมชาติ
แล้ว1 ปีผ่านไปแม่ยังไม่เคยลงเลยอะ
แม่เคยลงทีนึง
เหรอ จะมี
บนเรือแม่เคยลงแค่หนึ่งที
ลงทีนึงลงทีนึงแล้วแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ป้าบ่นว่าถ้าย้อนไปได้จะไม่ทำ ก็คือ
จากุซี่
อ่ะจากุซี่
แบบตอนนั้นน่ะตอนแรกเริ่มไม่มีแต่เราดันไปรีสอร์ทอันนึงแล้วมันมีป้าก็เลยแบบอ่ะขอมีบ้างเสร็จ
มันมี
ไม่ตอนนั้นน่ะจิ๋วยังเด็กไงป้าก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีที่บ้านเนี่ยจะแช่กับจิ๋วเล่นอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
แล้ว จิ๋วโตแล้ว
โตแล้วค่ะ
ตัวยาว
ก็เลยไม่ได้เล่น
ตัวยาวกว่าปลาแล้ว
กว่าป้าแล้ว
เอาไว้ให้ลูกเด็กจิ๋วเล่นแล้วกัน
ใช่
ส่วนเรื่องต้นไม้นี่โอเคมากเลยนะดีมากแต่
ใช่
ก็คือไม่เสียดายที่ทำ
สวยงาม
ต้นไม้นะก็คือ
เลย
สวยงามมาก
ว่าแบบเขียวเขียวขจีแบบว่านี่เลยแล้วก็ต้นไม้กลางบ้านแล้วยิ่งสบายนางที่เป็นเฟิร์นห้อยๆนี่คือแบบว่า
สวยสวยสวย
งามมากเลยตอนแรกอะแม่บอกว่าอย่าเอาสบายนางมาเลยจำได้ป่ะบอกว่าเดี๋ยวมัน
จำได้จำได้เดี๋ยวมันก็จะหล่อมแหลมหล่อมแหลมน่าเกลียดน่าเกลียดแต่จริงๆแล้วมัน
จะ กุดกุดหล่อมแหลม
สวยม
สวยนะคะทุก
สว
าก
คน
ยมาก
ถัดไปจะเป็นโซนบ่อปลาเป็นไงคะ
โหโซนบ่อปลาเนี่ย
สวยมาก
โหขอบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยสวยมากตอนหลังๆนี่
น้ำตกเราเป็นไงฮะ
ร้องไห้
คือเละตุ้มเป๊ะจากมอสสีเขียวๆขจีกลายเป็นเศษอะไรสีน้ำตาลน้ำตาลเต็มไปหมดเลย
มันเกิดจากอะไรคะคุณแม่
คือมอสมันตายหมด
มันตายแล้วไม่รู้หาวิธีชุบคืนชีพยังไง
คือ
มอสและเฟิร์นตายเรียบ
เราจ้างนักจัดสวนมาจัดนะพอจัดปุ๊บสวยงามสักพักประมาณสัก2-3 เดือนมาเขาบอกว่ามันมอสมันจะเกาะตอนแรกๆมันจะดำก่อนมัน
มันจะน้ำตาลก่อน
จะแห้งไปก่อนไม่ต้องกลัวตกใจเดี๋ยวมันจะขึ้น
แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเขียว
รอมาปีนะ
ไม่ขึ้น
เมื่อไหร่จะขึ้นสักทีเนี่ย
เมื่อไรมันจะขึ้นคือตอนนี้มันเลยเหมือนตายถาวรไปแล้วทั้งมอสทั้งเฟิร์น
แล้วป้า พยายามตามนักจัดสวนช่วยกลับมาดูหน่อยได้ไหม
ไม่มา
ค่ะแล้วก็ไม่มาหายไป
เขาไม่ยอมมาห้องนี้นะคะก็เป็นห้องดูหนังอ่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งห้องดูหนังห้องนี้เสร็จที่หลังเพื่อนเลย
เสร็จช้าสุดในบรรดานี้
ก็คือเสร็จช้าสุดในบรรดาที่แบบเราใช้งานมาใช่ไหมแล้วก็แต่ว่ามันคุ้มเพราะว่ามีการใช้งาน
จริง จากลุงอูนั่นเอง
จากป๊าป๊าและ
และเพื่อนๆเพราะเวลาถ่ายคลิปเสร็จส่วนใหญ่ก็จะมาร้องคาราโอเกะกัน
น้องพริม ใช่น้องพิมก็คือจะที่ใช้บ่อยก็คือคาราโอเกะโหมดส่วนป๊าป๊าก็เป็น movie mode
ใช่ ดู หนัง
ป้าดูแบบว่ากลางคืนบ่อยๆเกือบทุกวัน
ใช่
ถ้าป๊ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะหาเวลาแบบว่ามาดูหนังตลอดยังไงเหมือ่นกับพยายามเจียดเวลามาดูหนังเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ป๊าชื่นชอบมาก
ใช ป้าชอบการดูหนังมาก
ก็คือถือว่าคุ้มห้อง
แล้วสภาพห้อง
คุ้ม
นี้
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละ100%ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ไม่ได้มามีของอะไรเข้ามา
ค่ะ อื ม
และยังมีอีกหนึ่งห้องที่เหลือคือห้องนี้มันเป็นอะไรที่ค้างคามานานยังไม่เสร็จ
มันมาก
เพราะอะไรคะ ขอบอกว่าช่างทำทุกวันนะเกือบทุกวัน
เพราะ ช่างมาทุกวัน
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะทำทุกวัน
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์มาทำงานเหมือนมาทำงานออฟฟิศเลยจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มายังไม่เสร็จ
แต่ ยังไม่เสร็จ
ก็คือห้องครัวคลิปเนี้ยมันยาวมากแล้วนะเดี๋ยวไอ้ห้องเนี้ยมันยังไม่เสร็จไงเราก็ตัดเป็นอีกช่วงหนึ่งไปตั้งหาก
ก็คือแบบ จริง เราเก็บความตื่นตาตื่นใจไว้ให้ทุกคนดู
อะไรนะ
คลิปหน้านะคะตื่นตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจไม่ใช่ก็คือว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปอัปเดตว่าห้องครัวกับห้องกินข้าวที่
ไปถึงไหนแล้ว
ใกล้แล้ว
มันยังไม่เสร็จอ่ะป๊าพูดตลอดใกล้ละ
ใกล้
ใกล้แล้วใกล้
ใกล้ละ
ละใกล้ละ
มากี่วันแล้วคะ
ก่อนสิ้นปีนี้แน่นอน
หวังว่านะก่อนสิ้นปีนี้จะได้กินข้าวที่ห้องใหม่ที่ห้องนี้นะคะใหม่เอี่ยมกิ๊กหลังจากอยู่มาแล้ว1ปีอ่ะคลิปนี้ก็คือเนิ่นนานยาวนานละก็คือว่าอัปเดตให้ดูแหละ1ปีผ่านไปเป็นยังไงบ้างนะ
สุ ดๆใช่ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อน
ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้ทางเกรดนะคะเขาได้จัดกิจกรรมลุ้นทริปในฝัน3วัน2คืนด้วยกันค่ะทุกคนซึ่งเราสามารถเลือกทริปในฝันได้ด้วยว่าเราอยากจะไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็น
สูตรความสดชื่นที่เขาใหญ่หรือว่าจะไปสัมผัสอ้อมกอดธรรมชาติที่แม่ริมหรือว่าจะไปชาร์จพลังงานชีวิตนอนฟังเสียงคลื่นที่ภูเก็ตค่ะ
กติกาง่ายมาก แค่ซื้อ Glade Essence Elite 1 ชิ้นขึ้นไป แล้วสแกน QR Code หรือ add Line ID @scjth_glade กรอกรายละเอียดและอัปโหลดใบเสร็จ กิจกรรมนี้มีถึงแค่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 เท่านั้นนะคะ